สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อ สบายดีลุงป้าอาอา สบายดีหมดทุกคน ตื่นแต่เช้ามื้อนี้จะมาเก็บหมากบวบ เก็บหมากบวบสิฝากมาให้แม่อยู่เซโน มีหมากบวบ ปิดเลยมันจะสวย หมูออกแต่คอกคุณเจ้าเอ้ย จุจุ ยังพอได้เก็บอยู่ เก็บสุดนี่ก็คือสิหมดแหละเบิ่งคักแล้ว อืม อ้อหมูพุ่นอะ หมูมันออกแต่คอกคุณเจ้าเอ้ย เนี่ยมันตายมาแล้วมันเริ่มแบบหมดแหละ ส่ำนี้ละเกลือหมากบวบ เก็บอีกสุดนี้สุดหน้าก็คือสิหมดนี่ สบายดีสบายดีเด้อสบายดีอีกเทื่อหนึ่งคุณเจ้า มามาเก็บผักบวบนำข่อย เอาหมดมื้อนี้สิฝากไว้ให้แม่ เอาหมด หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่ อืมหมดแล้วเลย ได้อยู่สามสี่โล หมากน้อยมันก็สิยังอยู่เลยเจ้านี่เด้ดอกมันก็ยังอยู่ มีหมากส่ำนี้ข้อยก็สิบ่เก็บข้อยสิจงเมี้ยนไว้ ไว้มื้อหน้า ยังอยู่ ยังพอได้กินอยู่เด้อนี่เด้ นี่ตัวนี้ก็สิบ่เก็บจงเมี้ยนให้มันใหญ่ แบบนี้ก็บ่เก็บ อืม โอ้ยพอได้กินอยู่เด้ออ้าหัก ลงไปเอาหมาก เอาหมากอยู่ในคอกหมูก่อน หมากนี่ เบิ่งเบิ่งค่อยเอาก่อนเด้อเจ้าเด้อ ได้แล้วเจ้า หมากนี่ใหญ่กว่าหมูน่ะ อ่าอันนี้ก็ครึ่งโลแล้วมั้ง ใหญ่ได้หน่อยนี่ อืม โอ้ใส่ไข่ให้ลูกบ่เนาะนี่ อ้าเปิดประตูคอกหมู ออกมาเลย หมูมันเห็ดแล้วเห็นแล้ว หมู มันเห็ดประตูมันหักมาเลย นี่ยังหมากอยู่เห็นบ่ นี่เห็นบ่เห็นบ่มันมันลี่อยู่นี่ <laughs> เนี่ยอ้อหมากใหญ่ๆยาวๆงามๆยังพอได้กินสุดกะอันนี้เห็นบ่ น้อยๆมันยังพอได้กินดอกมัน คือว่า ปลูกบวบสุดนี่เกินคาด หมดแล้วบัดนี้ นี่หน่อไม้ ให้เบิ่งแหนงหน่อไม้หดคู่มือมันก็เลยออก อยู่ในคอกอะไก่ มันใส่หมดเลยกัน นี่ ได้เต็มถุงยางหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ที่ฝากมาให้ไม่เท่านี้บ่ซั่นก็สิเอาลงไปตลาดซะ มันหลายพอเราไปกินบ่หมดเราก็เบิ่ง อืม อืม งามๆแท้ ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อ มาถ่ายเบิ่ง ถ่ายให้ซุมเจ้าเบิ่งคุ้ม คุ้มฟักทองข้อย อืม แตกเลย ประมาณสิบคุ้มนี่แหละ สอง สี่ หก เบิ่ง สอง สี่ หก แปด สิบเอ็ดขุมสุดแล้ว อืม ข้อยแนมไปข้อยเห็นมะเขือ ซุมเจ้าเห็นบ่ขาวๆอยู่พู้นเบิ่ง ข้อยเห็นมะเขือสามสี่หมาก ข้อยสิไปเก็บก่อนเสียดายมัน อืม มะเขือ ดอกมะบุ ดอกมังอะนะ ดอกมะม่วงเป็นแล้วนี่แหละ <laughs> มะเขือรอดตาย มะเขือรอดตายเบิ่งนี่ อ่า นี่เป็นเสย เป็นตำหลังหมู เดี๋ยวต้นนี่ก็หมากนึง ต้นมะเขือประมาณสิบปลายต้นนะ ยังเหลือแตะกลาง รอดตาย ได้แหละบ่เก็บแหละ ปลายมันใหญ่ อืม ดอกมะม่วงยามเช้า งามๆ แน่นะเงามะม่วง เวลาเอาหดมะม่วงมันก็สิสุ่มแล้วมันก็สิแตกไปนำกันเลย มันจะบ่ได้หดหลายเทื่อ ตื่นแต่เช้าเนี่ยก็จะได้กวาดหน้าบ้านถึงเจ้าตั้งตื่นสวยแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง แล้วเลยเสียนะไปปลุกลูกอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็สิเตรียมเครื่องไปโรงเรียนฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาเด้อลุงป่าว่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย